อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่พอดแคสต์ของ White Channel นะครับ ในชื่อรายการว่าอัปเดตไฮไลท์นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ จากฝ่ายข่าว White News นะครับ คุณอาบิดน้อยวงศ์ทักทายพี่น้องนิดนึงครับ
ครับผม
คุณอาบิดครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ ผมอยู่ฝ่ายข่าวนะครับ ชื่ออาบิดครับ
ครับ อาบิดวันนี้มีอะไรจะมาคุยบ้างอะผมมีอยู่ประมาณสองสามเรื่องคุณอาบิด
อืมผมมีเรื่องเดียวแต่ว่าเป็นสองประเด็นครับ
อืม
เป็นกระแสค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือ
อืมอืม
ของกลุ่มคนสองขั้ว
ครับ
อาจจะเรียกว่าสองขั้วอำนาจไม่ได้นะครับ คือเป็นอาจจะเป็นกลุ่มคนสองขั้ววัยครับ ก็คือเป็นของ
อืม สองรุ่น
ใช่ครับเป็นของเรื่องของประชาชนปลดแอก
อืม อืม
ที่ออกมาแสดงความไม่พอใจกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ครับ
กับอีกขั้วหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นขั้วของหมอวรงค์ครับ
ฝั่งสนับสนุน
เดชกิจวิกรม อ่ากลุ่มที่ออกมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและไม่เห็นด้วยกับประชาชนปลดแอก
ครับ อืม ซึ่งเขาก็มีข้อเรียกร้องในโลกออนไลน์เนี่ย คนหลายคนก็ไปเห็นเดี๋ยวคงจะมาสรุปสั้นๆ
ครับผม
ให้คุณอบิดขมวดปมนิดนึงนะชนะ
ครับผม อ่าผมผมขอเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความไม่พอใจของกลุ่มที่อ่าออกมาต่อต้านรัฐบาลชุดนี้แล้วนะครับ
อ่ากลุ่มต่อต้านก่อน ครับ
เขามองว่ากลุ่มกปปสที่ออกมาต่อต้านพรบนิรโทษกรรมเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความไม่พอใจใช่ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดทำจากการออกมาของกลุ่มกปปสเนี่ยจึงทำให้เกิดคณะรัฐประหารคสชที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะครับ
อืมของเหตุการณ์ ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคสชเนี่ยอยู่อำนาจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็มีการเลือกตั้ง
ก็เกิดการเลือกตั้ง
อืม
ก็พรรคพลังประชารัฐชนะ
อืม
แล้วพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จากคณะรัฐประหารกลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจาก
การเลือกตั้งอืม
การเลือกตั้งแต่ว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยมองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาโดยการสืบทอดอำนาจ
อืม
ด้วยกับกลไกของรัฐเองหรือ
การร่างรัฐธรรมนูญ
กลไกการเมืองหลายอย่างใช่ครับ
อืม อืม อืม
เพราะว่าสวเองเนี่ยก็บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำมาเพื่อเขา
อืม ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดความไม่พอใจก็ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยโดยกับความที่การแสดงความไม่พอใจของเขาบวกกับเขามองว่าพรรคอนาคตใหม่ที่เป็นพรรคที่
อืม เขาเลือกอ่า
ของคนรุ่นใหม่ที่พรรคที่เขาเลือกเนี่ย
ถูกยุบ
ถูกยุบและถูกอธรรม
อืม อืม อืม
ทำให้เขาออกมาจัดการชุมนุมในมหาวิทยาลัยต่างๆ
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกเว้นช่วงด้วยกับโควิดหกถึงหกเดือน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก่อนหน้านั้นน่ะมีชุมนุมอยู่หลายสถานที่แล้วก็หลายมหาวิทยาลัยแต่ก็ต้องถูกน็อกน้ำแข็งไว้
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็เกิดประเด็นทางการเมืองอะไรต่างๆนานาจนกระทั่งช่วงที่มหาวิทยาลัยธรรมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจัดชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ก็เกิดสิบข้อเรียกร้องตรงนั้น
อืม ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเยาวชนปลดแอกก็เคลื่อนไหวยกระดับการชุมนุมขึ้นเป็นกลุ่มประชาชนปลดแอก
อืม ครับ
ประชาชนปลดแอกหรือเปล่าครับ
อืม ๆ
ก็คณะคณะประชาชนปลดแอกเนี่ยมองว่ารัฐบาลชุดนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือแม้แต่โครงสร้างทางสังคมเป็นปัญหากับคนไทย
อืม อืม
แล้วก็เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ยึดโยงกับประชาชนอย่างแท้จริง
อืม
ทั้งหมดนี้เนี่ยจะถูกแก้ไขได้ด้วยกับกระบวนการทางประชาธิปไตย
อืม
ด้วยฝ่ายบริหารที่มีประสิทธิภาพครับ
อืม อันนี้คือข้อเรียกร้องของฝั่งต่อต้าน
ใช่ครับ ข้อเรียกร้องของประชาชนปลดแอกเนี่ยคือสามข้อเรียกร้องสองจุดยืนและก็หนึ่งความฝัน
ครับ อืม อืม
สามข้อเรียกร้องเนี่ยคือหนึ่งหยุดคุกคามประชาชน
ครับ
สองร่างรัฐธรรมนูญใหม่
อืม
สามยุบสภาภายใต้กฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตยครับ
ครับ
แล้วก็สองจุดยืนคือไม่เอารัฐประหาร
อืม
แล้วก็ไม่เอารัฐบาลแห่งชาติเพราะเขามองว่ารัฐบาลแห่งชาติเนี่ยคือสภาเดียวก็คือไม่มีฝ่ายค้านมันไม่เป็นประชาธิปไตย
อืม อืม อืม
รวมถึงหนึ่งความฝันที่เป็นไปได้ครับก็คือประเทศไทยจะต้องปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง
อืม อันนี้คือข้อเรียกร้องสาม
ครับผมใช่ครับ
ข้อเรียกร้อง สองจุดยืน
ขอ
หนึ่ง ความฝัน
ใช่ครับของคณะประชาชนปลดแอก
ของกลุ่มประชาชนปลดแอก
ครับผมหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
พอเขาคณะประชาชนปลดแอกเนี่ยยกระดับการชุมนุมจึงทำให้ทางด้านกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลต้องออกมาพูดบ้างเขาก็เลยจัดตั้งกลุ่มไทยภักดีที่นำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
อืม ครับ
แล้วก็ออกมาตั้งกลุ่มไทยภักดีครับ
อืม
ก็เป็นอดีตสสท่านหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก
อืม หมอวรงค์ อ่า ก็มาทำหน้าที่ตรงนี้
ครับผมเป็นแกนนำ
จัดการชุมนุมที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงอืม
ใช่ครับ ตอนนั้นเขาก็ประกาศจุดยืนห้าจุดยืน
อืม
เพื่อที่จะปกป้องสถาบัน
ครับ
แล้วก็พ่วงสามข้อเรียกร้องเหมือนโดยกลุ่มไทยภักดีที่นำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับ
อืม
ก็นัดรวมตัวสมาชิกแล้วก็เครือข่ายเพื่อแสดงจุดยืนต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับโดยเลขาธิการกลุ่มไทยภักดีคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ขึ้นประกาศอุดมการณ์ห้าข้อ
ครับ
คือหนึ่งปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
สองสืบสานรากเหง้าอัตลักษณ์เอกลักษณ์ความเป็นไทย
อืม
แล้วก็สามอำนาจควบคุมตรวจสอบทุนผูกขาด
อืม
ก็คืออำนาจในการตรวจสอบทุนผูกขาดนั่นเอง
อ๋อ ครับ
แล้วก็สี่เสริมสร้างความเท่าเทียมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
อืม
ในการประกอบอาชีพของทุกชนชั้น
อืม
แล้วก็ข้อห้านะครับคือการสร้างรากฐานความมั่งคั่งของชาติอย่างมั่นคงด้วยระบอบเศรษฐกิจพึ่งพาตนเอง
อืม อืม อืม
แล้วเขาก็ประกาศสามข้อเรียกร้องนะครับคือหนึ่งต้องไม่ยุบสภาสองดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดกับทุกกลุ่มที่จาบจ้วงสถาบัน
อืม อืม
และสามนะครับต้องไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม อันนี้เป็นข้อ
นี่ก็เป็นข้อเรียกร้องของ
เรียกร้องของฝั่งสนับสนุน แล้วก็จะรู้สึกว่าจะถูกเอ่ยชื่อมากเนี่ยก็คือเยาวชนคนหนึ่ง ชื่อชื่อว่าน้อง
คชโยธิน
คชโยธิน
คชโยธีเฉียบแหลม
เฉียบแหลม อ่านามสกุล
น้องเกมอายุสิบห้าครับ
อ่า แล้วก็มี Facebook ของน้องก็มีมา Facebook Live มีอะไรด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ณ วันที่เราบันทึกรายการคือวันพฤหัสบดีเนี่ย ก็ล่าสุดมีคนไปถามจากการ
ใช่ครับ
อ่า Facebook Live ของน้องใช่ไหมฮะถามกับหมอนรงค์หมอนรงค์ก็บอกว่าให้ให้หมอวรงค์บอกให้ไปถามเองใช่ไหมฮะ
หมอวรงค์ หมอหมออ่าแต่ว่าที่คนที่ไปถามเขาสื่อสารออกมาเนี่ยเขาบอกว่าน้องน้องเกมไม่ได้อยู่ในกลุ่มของไทยภักดีนะครับ
อ่า เขาเป็นแกนนำของเยาวชน ภักดีฮะ
ช่วยชาติเยาวชนช่วยชาติ
ช่วยชาตินะชื่อประมาณนี้นะฮะ
ก็ก่อนหน้านี้เขาเป็นเด็ก ที่ออกมาตั้งกลุ่มว่าเยาวชนช่วยชาติที่ออกมาชุมนุมที่
อืม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์มาสองคนแล้วเขาก็สร้างความฮือฮาครั้งแรกด้วยการชูสามนิ้ว
อืม อ่า
แล้วเขาก็ออกมาแก้ตัวว่าสามนิ้วเนี่ยคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
อีกสัญลักษณ์หนึ่ง
ใช่ครับ
อ่านะครับก็อันนี้เป็น <laughs> เป็นเป็นสรุปแบบสั้นๆให้พี่น้องได้ได้รับทราบนอกเหนือจากเหตุการณ์เรื่องของการเมืองณขณะนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทิศทางมันจะไปยังไงนะครับก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วกันก็คือ มันมีอีกอันหนึ่งที่มันน่าสนใจฮะก็คือตำแหน่ง ของแคปิตอลของประเทศไทยคือกรุงเทพมหานครเนี่ยเขายังไม่มีการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด
อ๋อ
มีแต่การแต่งตั้งหลังจากผู้ว่า
มาตราสี่สิบสี่ อัศวินพันธ์อ๋อสุ
สุขุมวันสุขุมพันธ์
สุขุมพันธ์บริพัตร
น่าอันนั้นหมด ออกจากตำแหน่งนะฮะโดนปลด
โดนปลด โดนปลดมาตราสี่สิบสี่
ใช่โดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับในช่วงที่เป็นคสช.แล้วก็แต่งตั้ง คุณอัศวินซึ่งเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดมา แล้วก็มีข่าวแล้วว่าอาจจะมีเลือกตั้งผู้ว่าในกรุงเทพมหานครก็ล่าสุดนะครับผบตรของเราพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะฮะผู้ว่าราชการตำรวจแห่งชาติ เขาไปงานงานหนึ่งเป็นงานประชุมใหญ่คณะติดตามและบริหารงานตำรวจในพื้นที่กรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศูนย์การค้าโชว์ดีซีตรง อาร์ ซี เอ นะครับแล้วก็บิ๊กแป๊ะเนี่ยก็เหมือนจะ เอ่ยเอ่ย เป็นนัยยะว่าอาจจะลงชิงตำแหน่งซึ่งเราก็ได้เห็นแคนดิเดตของผู้ว่ากรุงเทพ ที่ได้ข่าวนะก็อย่างน้อยชัดๆเนี่ยก็
คุณชัชชาติ
สองท่านนะคุณชัชชาติแล้วก็เนี่ยอันนี้ทางฝั่งน่าจะเป็นทางฝั่งของพรรคประชารัฐ
เหมือนจะเป็นคุณกรณ์ด้วยนะ
คุณกรณ์จาติกวณิชด้วยเหรอฮะ
อาจจะใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่อ่าหลังจากคุณปรีดีดาวฉายเนี่ย
ออกจากตำแหน่ง
ใช่
ยื่นลาออกปรีดีดาวฉายนี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับซึ่งออกก็เมื่อวานก็เมื่อวันซืนฮือฮากันพอสมควรตลาดหุ้นก็ตกเลยนะครับแต่ท่านออกด้วยเหตุผลด้านสุขภาพก็มีสองสายรายงานบอกว่า
ก็ กระทรวงการคลัง เมื่อวานซืน ด้านสุขภาพ
รายงานหนึ่งบอกท่านสุขภาพจริงนะฮะก็เป็นสโตรกแต่ก็ไม่ถึงขั้นบาดเจ็บอะไรมากนะครับก็ยังแต่ก็เรื่องเรื่องสุขภาพแหละครับแล้วก็อีกฝั่งฝั่งหนึ่งที่เขารายงานก็บอกว่ามีเรื่องของการแต่งตั้งหรือการ
ไม่
บังคับอะไรสักอย่างหนึ่งให้ท่านเซ็นสัมปทานรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะฮะ
บีทีเอส
บี ที เอส เนี่ยก็ ติดตามแล้วกันช่วงนี้การเมืองก็คงวุ่นๆพอสมควรนะครับแต่ก็มีข่าวดีข่าวดีหนึ่ง คุณอภิทราบไหมว่าในในบ้านประเทศเราฮะ มีดาวเทียมดวงใหม่เพิ่งยิงออกไปนะ
อืมนภาวัน
ชื่อว่านภาวัน ผมอ่านนภาหนึ่งนะ
นภาหนึ่ง
นภาหนึ่ง นภาวันนะครับก็เป็นดาวเทียมดวงแรกของกองทัพอากาศไทย นะครับถูกส่งขึ้นสู่อวกาศแล้วนะครับก็ได้ดูรายละเอียดและไปวิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็นดาวเทียมระดับ ขนาดเล็กนะฮะ nano satellite ซึ่งโคจรวงโคจรรอบโลกระดับต่ำนะครับก็สำรวจเฝ้าตรวจอวกาศตรวจพื้นที่ในประเทศไทยด้านความมั่นคง
และกรมอุตุ
อ่าเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้กองทัพอากาศคุยไปแล้วคงไม่คุยถึงกองทัพเรือไม่ได้ก็มีการถอนเลื่อนออกไปเป็นงบประมาณปีถัดไป
งบประมาณหก ใช่ครับ
หกห้า
น่าจะหกห้า
เพราะว่านี่เขากำลังคุยกันที่เป็นประเด็นก็คือซื้อเรือดำน้ำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเนี่ย ก็ก็เลื่อนนะฮะสรุปว่าเลื่อนเนื่องจากว่ามีกระแสคัดค้านกันเยอะมากช่วงโควิดไม่ควรที่จะซื้อหลายเหตุผลแล้วครับนายกรัฐมนตรีก็เป็นคนสั่งการเรื่องนี้ว่าเลื่อนไปก่อน นะครับก็ลองดูเราทางพรรค
พรรคเพื่อไทยครับ
ที่เขาจะรอดูว่าจะเข้ามายื่นเสนอเป็นงบประมาณใน ปีหน้าหรือเปล่าปีหน้าคือปีหกห้านะงบประมาณปีหกห้านะครับเพราะว่าปีหกสามพิจารณาปีหกสี่
ปีนี้ปีหก
ปีหกสี่พิจารณาปีหกห้านะครับสุดท้ายฝากเอาไว้นิดนึงครับเป็นข่าวดีนะครับของทางประเทศไทยเหมือนกัน ก็เราคาดหวังเหลือเกินนะฮะว่าจะมีรถไฟฟ้าที่ทำโดยแบรนด์ของคนไทยจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นไปได้แค่ไหนนะครับรถเมล์ไฟฟ้านะฮะจากขสมกเนี่ยแหละนะครับเขา พยายามที่จะทำ คมนาคมนะฮะเล็งเสนอครม.ปรับแผนจัดซื้อรถเมล์ขสมกจาก เอ็น จี วี เป็นรถเมล์ไฟฟ้าเดือนตุลากำหนดแผนห้าปีจำนวน หนึ่งพัน คันนะครับเป็นการเปิดตัวรถเมล์นะครับพลังงานไฟฟ้าฝีมือคนไทยทำจากรถเมล์ยูโรเก่าลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเนื่องจากเป็นรถเมล์ไฟฟ้านะครับก็เป็นข่าวที่ดีใจพอสมควรนะครับ เป็นข่าวที่โพสต์มาจาก Facebook สกุล C Innovation นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตจำหน่ายมินิบัสอลูมิเนียม มีการโพสต์เปิดตัวรถเมล์โฉมใหม่ซึ่งใช้ระบบไฟฟ้าดัดแปลงโฉมมาจากรถเมล์ยูโรสีส้มที่วิ่งตามท้องถนนนะฮะแล้วก็ตามที่ ที โอ อาร์ ที โอ อาร์ คือข้อเสนอ ของขสมกที่ต้องการให้เอารถเก่ามาเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็ขสมกเนี่ยให้เงินทุนสำหรับการทำด้วยนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้งานจริงแต่อยู่ในระหว่างการร่วมพัฒนากับกลุ่มอุตสาหกรรมไทยผู้ผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยเมื่อการพัฒนาเสร็จสมบูรณ์จะมีการเปิดประมูลตามกลไกภาครัฐและบริษัทจะมีการเปิดจำหน่ายรถนี้สำหรับทุกคนต่อไปนะครับก็เป็นรถที่สวยเลยทีเดียวผมดูแล้วนะคุณอภิษสีขาว
ใช่ครับ
อ่าสวยดูสะอาดสะอาดสะอาดเลยนะฮะ
แต่ว่าโครงเนี่ยคือรถคสมกเก่า
ถูกต้องซึ่ง ตัวถังเนี่ยผลิตจากอลูมิเนียมขึ้นรูปผสมพิเศษแข็งแรงกว่าเหล็กเดิมเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมทั่วไปอย่างสี่เท่าเป็นเกรดเดียวกับการผลิตรถซุปเปอร์คาร์เลยนะฮะ แล้วก็สามารถใช้งานได้นานถึงสามสิบปีวิ่งได้ไกลไม่ผุไม่เป็นสนิมลดมลพิษลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ห้า ก็ลองดูลองติดตามกันดูนะ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับอุตสาหกรรมดีๆแบบนี้ ซึ่งเทรนด์มันมาแล้วล่ะรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
นะครับ ใช้พลังงานทดแทน ก็มันจะไม่มีควันดำในถนนด้วย แล้วก็ลดเรื่องของ
ตอนนี้เมืองไทยเทรนด์รถไฟฟ้าอาจจะยังมาไม่ถึงแต่เทรนด์ของไฮบริดเนี่ยโตโยต้ารุ่นใหม่ๆมีไฮบริดหมดแล้วครับ
มลภาวะ อืม ใช่ใช่ก็จะมีเรื่องแบตเตอรี่เข้ามา ในระหว่างที่มีการขับรถด้วยน้ำมันก็จะมีการชาร์จเข้าแบตเตอรี่ พอแบตเตอรี่ชาร์จถึงจุดจุดหนึ่งเสร็จแล้วก็รถก็สามารถใช้รถไฟฟ้าได้แล้วนะครับ ก็หมดเวลาแล้วครับ ยังไงสัปดาห์หน้ามีอะไรที่อัปเดตคงมาเล่าให้พี่น้องฟัง และสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีการจัดอีเวนท์ที่จังหวัดปัตตานีด้วยนะครับ
อืม
ทีมงานก็คงบันทึกเทปนอกสถานที่ แล้วก็คงมาเล่าไล่เรียงเรื่องต่างๆให้พี่น้องฟังอีกทีนึงวันนี้ขอบคุณคุณอบิดมากๆนะครับ
ครับผม มีอีกข่าวสั้นๆ
อ่ะนิดนึงฮะเชิญฮะ
ก็รัฐบาลนะครับเตรียมแจกเงิน สามพัน บาท สาม เดือนในแอปเป๋าตังให้กับคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับจำนวน สิบห้า ล้านคน อันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆ
อ่าเอาไปทำอะไรฮะ
ฝากเอาไว้ เอาไปใช้จ่ายตามห้างห้างอ่าค้าปลีกไอ้ตามพวกเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าต้องรอเขาออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งเป็นรายละเอียดที่ชัดเจนก่อน
อ่า มินิมาร์ททั่วไปได้หมดเลย อืมอ่ะคอยติดตามแล้วกันนะฮะอายุสิบแปดปีขึ้นไปก็ได้ สามพัน บาท
สิบห้า ล้านคน
กี่เดือนฮะ
สามพัน บาท สาม เดือน แจกอาจจะเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องรอรัฐบาลก่อน
อ๋อไม่ใช่เดือนละ สามพัน เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อตกใจหมดเลยดีใจนะ <laughs> นะครับขอบคุณคุณอบิดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขออนุญาตที่จะจากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ